พี่เด้ากับคุณแอนนะครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับวันนี้มาประเสียงนะครับผมวันนี้ผมจะพา ทีมงานมาตีรังต่อนะครับ นู่นเลยครับตาเด้าไปนู่นแล้วนำหน้าครูแดนด้วยนะครับ เป็นไงวันนี้ตาเด้ามาทำอะไร
ครับ ตีต่อตีต่อ เดี๋ยวก็รู้
นี่เราเข้ามาในป่านะครับพี่น้อง อุ้ยเซ็นเซอร์ผมไม่ทำงาน
ป่าลึกมาก
ป่าลึกมากนะครับเราเดินมาไกลมากถึงแล้วครับ
ฮะ นิดจบ อีกนิดเดียวเราจะทะลุฝั่งพม่าแล้วนะครับ
ยัง
เอาอย่าง
ไม่เอ่ย
วันนี้ในพานเรากำลังทำพิธีแล้วก็ไหนวะไหนในพานวะ เอาอยู่นี่
นี่กำลังสุมไฟ ในแดนดังใหญ่ไหม ไม่เห็น
ไม่เห็น
ไฟพี่มันจะหมดแล้ว นี่ครับ แดนบอกว่าเขาเคยเอาตั้งแต่เด็กนะครับ
เคยเอาแต่เด็กฮะ ยังไงนะ
เคยวิ่งหนีตายแต่ตองตั้งแต่เด็ก
อ๋อนึกว่าเคยเอาตั้งแต่เด็ก
เข็ดกับต่อแล้ว
อ๋ อ
ดูกำลังขึ้นต้นไม้นะครับ
ผมเลยเลิกเอาตั้งแต่นั้นมา
เลิกเอาเลยทุกวันนี้เอาอยู่ไหมครับ
ไม่เอา
ไม่เอาเลย
ไม่เอาต่อ
อ๋อ
ไม่เห็นรังมันหรอ
ก็ความสูงก็น่าจะประมาณ
ตามเจอได้ไงวะ
15 เมตร
ว่ามองกลางวันยังไม่ค่อยเห็นเลย
เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะพี่น้องเสียว
ต้นไม้ใหญ่นะครับต้นไม้ใหญ่
รังมันจะอยู่ตรงที่เขาส่องไฟแหละ
อันนี้เหรอโอ้
มองจากข้างล่างแทบไม่เห็นอะ ส่องแล้วส่องอีกอะส่องทะลุใบไม้อะ
เดี๋ยวค่อยดู
พี่ครับทำไมผม
เอาไม้ขึ้นไปไม้ขึ้นไป
เอา
ไม้
อะไรนอกไปไหนเนาะ
นี่ ส่งมังกรแห้งนะครับ
ต้นอะไรต้นยางเหรอ โอ้ต้นยางเล็กนี่หว่า
ได้บอสทางนี้ ให้ถือไปให้บอสสนมัน ไม่ต้องเด้อ
เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ
เดี๋ยวคืออยู่ครับคืออยู่
เดี๋ยวผมออกไปเอามีดก่อนนะถ้างั้น
มีดอยู่นี่ครับมีดมีครับ
อ๋อเอาลงมาตัดถ้างั้น
มีดมีอันนี้เขาเรียกมีดนะครับ
เราจะตัดประมาณเท่าไหร่ให้เหลือเท่าไหร่
ตัด2 เซน
นั่น
ฮะ
2 เมตรกว่า3 เมตรครับ2 เมตรกว่าแต่3 เมตรครับ2-3 เมตรครับ
คนอยู่ข้างบนนู้นนะครับแล้วก็
ประมาณ3 เมตรครับ
อันนี้สุมแล้วนะครับ
ใช้
เสียงมันบิน
ใช้เทคนิคสุมไฟเอา
อุด ใช้น้ำมันอุดแต่ว่าตอนนี้
ต้องสุมอย่างเดียวครับไม่สุมไม่ได้ขึ้นไปขอเขาดีๆเขาไม่ให้นะครับ
แต่ว่าอาจารย์ต้องถอยหน่อยตัวมันร่วง
ไฟไม่หยดใส่ตัวเองใช่ไหม
ไม่หยดครับแต่ว่าตัวหยดเราแล้ว
โอ้เสียงมันลูกแม่งบินออกมาเต็มเลย
ใช่ แล้วคนถ้าไม่เห็นจริงก็ไม่
โอ้เหี้ยใหม่ย่างดิ
เนี่ยเขาถึงไต่ห้างมันอยู่บ่
ครับอยู่ใส่
ตกใจ วิ่งไปแบกเอาเมื่อกี้นี่
แต่น้อยบ่เป็นหยังดอก
ฮะ
แต่น้อย
ไฟถือผม
ไฟบ่
เนียน
จับต่อเจอแตนครับพี่น้อง
เจ้าบ่เคลียร์ไฟลงมาก่อนเจ้าบ่ฮ้อนบ่นะ
จะได้มองเห็น
ล่อมันไง
รอตูดตัวเองไงไฟ
อันนี้
ใส่มือบิดเอาก็ได้ดอกเนาะ
กำลังนี่ครับ
แม่หมดยังอ่ะ
ห้างมันเนาะ
แม่หมดยัง
หมดแล้วครับ
หมดแล้วอันนี้จ่าบอยนะครับอันนี้
สุดยอดฝีมือฝีมือ
เฮ้ย เอานี่ก็พี่เด้าคุณแอนนะครับ
เดี๋ยว
มาใช้ไฟใส่กัน เดี๋ยวโยนระเบิดใส่นะครับโยนไฟตอนนี้เราไม่ต้องมีระเบิดครับพี่น้องโยนไฟใส่กันก็พอแล้ว
เป็นไดห้างเต็มอึ้งตึงบ่
เต็มไหมครับ
ว่าเจ้ามือเอาบิดเอาถึงอยู่บ่
ถึงครับ
โอ้สวยงามสนะ
เดี๋ยวค่อยดูตอนลงมานะครับ
เดี๋ยวผมหาหมองก่อน
ใจเย็นเด้อ
ก็ดีก็ดีก็ดี รับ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 
นี่ห้างหนึ่งไหนล่ะ
ไหน
นี่ห้างอะไร
นี่เหรอ
บัวห้างแกนั่นไหม
นี่ครับ
เต็ม ไปถ่ายข้างนอกดีกว่าไหม
โอ้ใหญ่ ใหญ่กว่าทุกอย่างไปถ่ายที่บ้านดีกว่า โอเคไป
นี้เราก็ได้แล้ว ครูถือมีดไปยัง
มาแล้ว
ตรงนี้นะ ตลอดน้ำมัน
แค่นั้น ไปเราอยู่ในป่านะครับ โอ้ย ได้แล้วเข้ามาไม่ลึกนะครับได้แล้ว หลังจากเดี๋ยวไปต่อกันที่บ้านนะครับมาดูกันครับนี่ครับ
เอาตรงไหนดี
ต่อ
ตรงนี้ดีกว่าไหม
ทำกินกับข้าวเลย ที่
แล้ว
เอ๊ะถาดนั้นอยู่ไหนอ่ะถาด
คิดถือก่อน บินไหม
ไม่บินครับตายมาแล้ว มันต่อผมไม่โดน
ชัวร์นะ
ไม่มีครับ
นี่เนี่ยถือถุงไว้เอาถุงไว้ โอ้มันติดเถาไอ้นี่นี่หว่า
เคลียร์มาเหรอ
เต็ม
เต็มครับเต็ม ไม่มีครับไม่มี
วางพื้น แล้วก็ไอ้ตัวนั้นน่ะตัวนั้นตัวที่มันไม่มีปีกอ่ะ โอ้เต็มเลยอ่ะ
นี่ครับ
แต่รังก็พอๆกับอุ้ยร่วง
เรื่องไหน
ไข่แตก เอามาเธอดิ นี่ครับ
ต้องอันนี้ต้องเรียกว่าครับนี่ผม มาเอามาเข้ามาดิ มานี่เลย กดปะ
เดี๋ยวไม่ใช่มาเนี่ยปิดเนี่ยแล้วเดี๋ยวก็ยกขึ้นมา
เรียบร้อย ปิดคลิปก่อน
อ่ะ